นี่เสียงดังทำไม
เออก็เรามาหาเพื่อนอยากจะเจอเพื่อนเออไม่คุยกับเราซะแล้วคุยกับเมียเรา เออ นี่คุยกับเราคุยกับเรา
ก็คิดถึงไม่ได้เจอกันนาน
เออ
เจ้าพูดเฮ้อ เจ้าพูดเฮ้อ
ไหวไหมเพคะ
เขาคุยกันตามภาษาเพื่อน
อ๋อตามภาษาเพื่อน
อยากจะได้น้ำขิงสักแก้ว
เป็นไงบ้างล่ะเพื่อน
ก็สบายดีว่าแต่วันนี้เนี่ย
ว่ายังไง
ข้าพเจ้าที่มาในวันนี้เป็นเพราะว่านำองค์ราชบุตรของข้าพเจ้าที่เคยมั่นหมายกันเอาไว้
ราชบุตร
ใช่ที่เคยมั่นหมายกับลูกสาวของเพื่อน
อ๋อ เราจำได้แล้ว ก็ช่วงนั้นนะเพื่อนมีเมียหลายคนเหลือเกินเราไม่รู้ว่าคนไหนอะสิ
เออนี่ก็นอกเรื่องตลอด
ผมเอาไงแล้วผมฉันวางระเบิดแล้วไม่พูดกับพวกนี้
นี่ มันร้อนไปถึงไอ้คนนู้น
ร้อนจนหัวแดงเลย
ไม่น่าช่วยวะ
นี่
ว่ายังไงเพื่อน
เราเองนะพาพระ องค์ราชบุตรของเรามาด้วย หวังว่าวันนี้นะจะให้แต่งงานกันเป็นฝั่งเป็นฝากับลูกสาวของเพื่อนตามที่ได้มั่นหมายกันเอาไว้
เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เราขอดูหน้าราชบุตรของท่านหน่อย
อยากจะเห็นหน้า
อยากจะเห็นซะแล้ว หล่อติดหรือเปล่า หล่อติดเจ้าหรือเปล่าจ๊ะ
ติดแม่เพคะ
นะ
เราอยู่นี่เดี๋ยวสักพัก องค์ราชบุตร ต่อไปลูกพ่อ
พยาค่ะเสด็จพ่อ
บัดเดี๋ยวนี้น่ะเจ้าน่ะทำความเคารพ
พระเจ้าลุงขวัญอ่อนสิลูก
เพราะ
ไหนคนไหน
คนไหนพะยะค่ะ
นี่ลูกคนนี้คนนี้
นี่ไงล่ะลูก
นะดังเหมือนอเล็กครูสั้นอะ โด่งอะ
ถวายบังคมพะยะค่ะพระเจ้าลุง
โอ้ยพ่อแม่มึง
เออเป็นอะไรเหรอพะยะค่ะ
โอ้โห
พูดเบาๆลูกพระ
พูดเบาๆจ้า
ขวัญอ่อนลูก
ขวัญอ่อนเหรอพะยะค่ะ
คนตกใจง่ายพูดเบาๆลูก
โอ้พูดเบาๆพูดเบาๆ
พูดเบาๆลูกพูดเบาๆ
เบาๆ
หัวใจของพ่อไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ใจเย็นๆค่อยๆพูดนะ
แล้วจะไปแข็งแรงอะไรกันนอนดึกกันทั้งคู่
ตั้งแต่ศึกมานี่ขวัญอ่อนเลยเหรอพะยะค่ะเจ้าลุง
โอ้โหตอนบวชเจอผีบ่อยเหลือเกิน ก็เลยขวัญอ่อนไปหน่อย
เจ้าพี่เพคะเจอลูกชายหม่อมฉันแล้วแล้วไหนลูกสาวของเจ้าพี่แล้วเพคะ
ลูกสาวใช่ไหม
เพคะ
นี่ ทางด้านขวามือของเจ้าเลยนี่แหละลูกสาวของพี่
หม่อมฉันรุ่งทองขอถวายบังคมทั้งสองพระองค์ด้วยเพคะ
เป็นยังไง
ถวายบังคม
สวยหรือเปล่า ถูกใจหรือเปล่าเพื่อน
อย่าลืมไปนู่นนะลูกนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ชอบหรือเปล่าแต่
เลือกขึ้นหน้าอีกแล้ว อาจจะติดแม่ไปสักนิดนึงแต่ว่าสวยเหมือนกัน
สวย สวยสุด
หน้าตาคนอยู่บ้านเดียวกันเลยนะ
สวยประดุจนางฟ้า ที่ จะอุปมา
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วเอาเยอะเอาเยอะนี่
นี่ ราชบุตรไฟแรงขนาดนี้เลยเหรอ
รักน้อง
พ่อมันตอนหนุ่มๆไม่มีผิดเลยเนี่ย
มา
เดี๋ยวนะ
แอบ
พ่อลูกคนแพ้
แนบสนิท
ใจเย็นก่อน
ชักไม่ชอบแล้ว
พี
ใจเย็นสิลูกใจ่เย็น
นะ
เดี๋ยวค่อยเก่ง
ได้คิดเลยคง
นั่งก่อน นั่งก่อน
เริ่มใจเย็น
มาให้พี่เด็ด พี่คง
ชูนะเนี่ย
เรา อารมณ์
สวยจริง
เรียกร้อง แม่สวย เสด็จเพชรน้ำคราวสวยจริง แม่สาว
พ่อบอกแล้ว ต้องสวยแน่นอน
มอง รูปงามมาทำความรู้จัก
ยิ้มสวยนะยิ้มยิ้มไว้
สวย
ไม่ ทางทาง มา
รับรางวัลเลยครับ
และ
พี่มอง
ว่าทางออกเลยครับคนเก่งเลย
รูป มอง
มองมอง
ฉัน ตัว
จะเกิดเรื่องหนาหัวกูจะหลุดแล้วเนี่ยเฮ้ย
ได้ แก้ว พอได้ แล้ว ก็ทิ้ง ทำตัว เหมือนเสือ ไม่เชื่อสิ่ง ทำเย่อหยิ่งให้มอง
คนไหน
มองพอหนุ่ม ทำ เรือ จะพายเรือข้ามคลอง
เป็นนั้นว่าสัญญาที่เราเคยทำเอาไว้ตกลงใช่ไหม
ตกลงสิเพื่อนในเมื่อลูกของเพื่อนสวยขนาดนี้ถูกใจองค์ราชบุตรของข้าพเจ้า
ขอเดชะพระยาข้าพเจ้าลุง
ว่ายังไงลูก
คือเอ่อกระหม่อมฉัน อยากจะแต่งงานเลยได้หรือเปล่าไม่เคยแต่งตอนนี้เลยนะพี่ค่ะ
ได้อยู่ รายงานตอนนี้เลยเป็นยังไง
โอ้ย
เบาๆสิเพื่อน อุ้ย
ก็ตอนนี้เลยไม่ได้เหรอพะยาค่ะ
ตอนนี้เลยไม่ได้ลูก เพราะว่าพ่อเนี่ยยังไม่ได้จัดพิธีอะไรเลยทั้งโรงที่จะจัดพิธีแต่งงานก็ยังไม่เสร็จด้วย
ยังไม่
เดี๋ยวพ่อต้องเกณฑ์คนเกณฑ์ทหารเนี่ยมาทำโรงพิธีก่อน
ต้องรออีกแล้ว
เจ้าพี่เบคะ
อ๋อ
กูยังไม่ทันใจ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเบคะเพื่อให้เขาทั้งสองคนได้ทำความสนิทสนมกันหม่อมฉันเนี่ย จะขออนุญาตพักอยู่ที่นี่สักสามสี่วันดีไหมเพคะ
โอ้โหนี่น้องพี่ พักสักกี่ปีก็ได้
ไม่จริงเหรอเพคะ
ที่นี่ก่อนก็ได้ลูก
จริงสิจ๊ะ
เอาอย่างนี้จะเป็น
เอาไว้เวลาถึงวันเวลาใกล้ๆแล้วก็ แต่งงานกันอยู่ที่นี่อยู่ใกล้ๆกัน
ดีกว่าลูก
พยาค่ะเสด็จพ่อ
อะไร
กระซิบอะไรกันไหมคะ
พูดอะไรให้เราได้ยินมั่งดิ
ก็
เออ
เสด็จพ่อกำลัง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อบรมสั่งสอนกำลังถ่ายทอดแต่พยาค่ะ
โอ้
ไม่กระซิบกันนะไม่กระซิบกัน
เสด็จพ่อ
ถ้าอย่างนั้น อยู่ที่นี่สัก สามวันสี่วันเพื่อนคงไม่ว่าอะไร
สองวันสี่วันเลยนะพี่
เออ
สามวันสี่วัน
ถ้าอย่างนั้นวันที่สี่แต่งงานเลยนะพยาค่ะ
โอ้ย
วันที่สี่
พูดเบาๆสิลูกใจเย็นๆ
ทันไหมเพคะ ทันไหม
เสด็จพ่อเบคะเห็นทีจะไม่ทันนะเบคะ
ทำไมล่ะลูก
หม่อมฉันรุ่งทองน่ะเพิ่งจะเจอกับพระคู่มั่นเพียงวันเดียว น่าจะทำความรู้จักกันมากกว่านี้
นั่นน่ะสิเพคะ
อย่าเพิ่งรีบแต่งเลยนะเบคะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ขอเวลา
เชื่อพ่อนะลูกสักสิบห้าวันก็ยังดี ยังไงก็ทันงานพิธีแต่งงานแน่นอน
เออพระองค์ท่านเร็วๆหน่อยพี่ค่ะพรุ่งนี้หม่อมฉันไปสมัครงาน
ทำไมวะ สมัครอะไรของมึงวะ
เรื่องหม่อมฉันเรื่องนี้ช้าจังเลยเดี๋ยวฝนตก
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอพักที่นี่กันแล้วกัน
ถ้าอย่างนั้นตกลงนะสิบห้าวันเพื่อน
เจ้าพี่ไหมคะ
จ๋าว่ายังไง
พาหม่อมฉันเดินเที่ยวรอบวังได้ไหมเพคะ
โอ้ได้สิจ้า
ไปเพคะ
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูตำหนักส่วนพระองค์ของพี่ พี่ได้ติดทีวีสีสี่สิบเอ็ดนิ้วเอาไว้
ช้าก่อน
อะไรเพื่อน
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราพาเมียเราเข้าไปพักเอง
เอ้าทำไม
ไม่เป็นไรเราไม่ไว้ใจเพื่อน
ทำไมไม่ไว้ใจเรา
ก็เพื่อนเราไว้ใจเออ
ขอเดชะเนี่ย เจ้าลุง
เออ
คือกระหม่อมฉันไม่รู้จะไปไหนกระหม่อมฉันอยากจะให้น้องรุ้งทองพากระหม่อมฉันไปเดินเล่นอุทยานหลวงได้หรือเปล่าพี่ยะค่ะ
เออ
เอ้า
คือ เออเออ
ลุงทอง ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปเป็นเพื่อนพี่เขาหน่อยเถอะลูก
อ๋อ
อ่านะเราจะได้มีโอกาสคุยกันเยอะๆไงแล้ว
ใช่จะได้รู้จักโอ้ย
จะดีเหรอไหมคะพ่อ
พ่อแม่มึง โอ้ยแกล้งเราอยู่ได้
ก็ได้เบคะเสด็จพ่อ
ก็รู้อยู่ว่าเราเป็นแบบนี้
เชิญเสด็จพ่อไปพักผ่อนก่อนเถอะเบคะ
ขนาด
ไปน้องเดี๋ยวพี่พาชม